สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะอู้ตาคือแดงจ้ะหนาวคักบ่
อากาศ หนาวแล้วครับมื้อนี้โอ้
ปาก ปาก
ฝากกัน
ขาว
มาอ่อนซ่อนหมักถ้วยคือกรอบไหมครับผม
ค่ะ
งามคักมันเลยป๊าด
ว่างหันนี่เก็บไปแล้วค่ะท่านผู้ชมตะกร้าหนึ่ง
ครับ ปานงูเขียวหน่อยไปเต็มเลย
ดินหม่องนี้งามมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นตาเอามาลงอีกอยู่ดีเถาจักรถหนึ่ง ดินโพ่น มึงเนี่ยค่ะท่านผู้ชมถ้าปล่อยไว้อีกจัก2 มื้อว่าเถ่าเฮ้อมื้อเดียวมันก็สิตึง
เต็งจึงกินประท่านอีกบัด
กินบ่ทันอีกปะโตดกค่ะท่านผู้ชมบ่อึดอยากอึดกินเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ปลูก
ผักกาดหน่อยกำลังขึ้นมานี่
น้ำก็บ่อึด
น้ำก็บ่อึด
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยก็จะพาไปตามแนวทางเลขของพี่ฝนเด้อค่ะพี่ฝนพี่น้องจำได้บ่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะพี่ฝนกลับขึ้นมาแล้วค่ะ หวยเล่าเมื่อคืนเพิ่นกระแตกเนาะ
แตก
99ค่ะท่านผู้ชมหวยเล่าไปอยู่น้ำเชี่ยผ้ารวยพุ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพี่ฝนนครพนมเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณพี่ฝนที่ส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมอันเลขผีหน้าอันเพิ่นไปหากันแล้วเพิ่นบ่อยู่เถียงหน้าแม่ค่ะท่านผู้ชม เลขผีหน้า ถืกหมดบ้านค่ะถืกหมดบ้านเนาะ
ครับผม
เว้ากันแล้วค่ะท่านผู้ชมมื้อเช้านี้
เลข
มื้อนี้เพิ่นสิไปอีกค่ะ
ครับ
แซ่บแซ่บ เอาไปแน่เถอะเดี๋ยวตัดคลิปแล้วเฮาเจ้าจังค่อยมาบิดเอาเนาะ โอ้ขึ้น
กินกับ ซุป
เอาเถอะ
ฮะ
เอาขึ้นดีๆ
เดี๋ยวสิหาไม้ไผ่ไหม
แข็งๆกันเนาะ ป๊าดดกแท้ บักทั่วผู้แซ่บแซ่บค่ะท่านผู้ชมมัน
ครับ
มื้อนั้นกินกับตำบักหุ่งค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชมตัวเลขคลิปนี้ก็จะเป็นของพี่ฝนเนาะ
ครับ
เลขผีหน้า น้ำเชี่ยก็จะ ได้มื้อนี้ คันได้มื้อนี้มื้ออื่นน้ำเชี่ยสิลงให้เนาะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่ามื้อนี้มีคิวแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะมีคิวตามลำดับให้พี่น้องเบิ่งแล้วมื้อนี้ค่ะ กินข้าวกับหยังค่ะท่านผู้ชมเช้าเที่ยงแลงแต่ละมื้อเนาะ ค่ะบักทั่วก็เริ่มสิไหวแล้วแต่ว่า บักทั่วก็ได้กินโดนเติบอยู่เด้เนาะเฒ่า
โอ้คุ้ม กินจนคุ้มเลยล่ะ
ซื้อมาถุงเดียวว่าจักบาทเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ลำน้ำพอง
จักบาทเนาะเฒ่าเฮาซื้อ50บ่
แม่น
ประมาณนี้เนาะ
50 บาท
ถุงละ20บ่
ถุงละ20กับ25ครับผม
อันนี้กินจนว่า
มีสองแบบ
ดินมันงามปลูกหยังก็งามเนาะพี่น้อง
ครับ
อ่อนซ้อนก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งผู้เพิ่นเหมือนบ่มักพี่น้องน้ำเชี่ยสิบอกเลื่อนผ่านอัน ไปเบิ่งข้างหลังเนาะผ่านไปเบิ่งข้างหลังตัวเลขค่ะเลขสิอยู่ข้างหลังเนาะ
ครับผม
เพราะว่าน้ำเชี่ยเฮ็ดจังซี่ กะว่าให้มันพอ8 นาทีไป
เอาคนละพันได้นี่เนาะ
แม่น
ใบใหญ่จริง นี่พันตัวไป
ค่ะให้พี่น้องเบิ่งไปนำค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ผักคะน้ากำลังสิใหญ่ ผักกาดแม่ใหญ่ก็ปลูกอีก ปลูกได้อย่างปีเพราะว่าน้ำเฮาสำบาย
แม่น ดินมีน้ำมีก็สบายแล้วครับผม
ค่ะ อันนี้ก็สิโละแล้วนี่
ครับ
ปลูกไหมเอ้าบานมาเบิ่งตัวเลขค่ะท่านผู้ชมบานนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เพิ่นจะออกไปทงอีก ออกไปทงหน้าเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นสิออกไปอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นถือเลข เพิ่นไปหาแล้วเพิ่นบ่อยู่เถียงนาค่ะไปเลี้ยงงัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นก็เลย มาเว้าให้ FC ฟังค่ะมื้อเช้านี่คุยกันแล้วเพิ่นว่าคันได้มื้อนี้ ที่จริงเพิ่นได้แล้ว เพิ่นว่าบ่เห็นกันซื่อๆค่ะ
แม่น
ถือคักถือแน่ค่ะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกันเด้อพี่น้องวันนี้คืนนี้เจอกัน FC เพิ่นได้นำ เพิ่นว่าคันงวดที่บ่ออก44นี่ เพิ่นได้4งวดติด
ครับ
แม่นบ่เท่า4งวดบ่
4 งวดแล้ว
97บ่เท่า
97 57บ่ฮึ
75มันออกตัวกลับเนาะ
75 ครับ
75แล้วก็มาเป็น44เนาะเท่า
44เบิ้ล
แต่ว่าของเฮามันได้ 54บัดนี้
ครับ
นี่งวดที่4เนาะ
ครับผม
ก็ออกกลับอีกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ FC เพิ่นก็กอติดโอ้เพิ่นเก่งเนาะกอติดสำนักใดก็สำนักนั้นแต่ว่าที่คลิปสิปล่อยให้ออกไปเบิ่งนั่นเพิ่นก็เบิ่งทุกคลิปแต่ว่าเพิ่นจะมีหม่องปักหลักของเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ เก่งกว่าน้ำเชีย <laughs> ขนาดเฮ็ดให้พี่น้องก็น่าสิเอา เพิ่นถือ เพิ่นไปเสียที่งวดออก44ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นถือ2งวดติดแล้วก็ไปเสียที่44บาดเพิ่นมาถืองวดนี้อีก FC เพิ่นนี่มาเว้าให้ FC ฟังค่ะ
ครับ
FC เพิ่นก็คุยกันใน LINE ค่ะท่านผู้ชม LINE น้ำเสียนี่ เอาไว้ให้ FC ที่บอกไปนั่นก็คือเอาไว้ให้ FC ถามบางเที่ยก็บ่ได้เข้าไปตอบขอโทษขออภัยงานหลายแล้วก็ไลน์ในไลน์ก็หลายบ่มีไลน์กลุ่มเด้อพี่น้องบ่มีไลน์กลุ่มค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะคืนนี้เจอกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เอามาเบิ่งของพี่ฝนเด้อค่ะบัดนี้ เพิ่นว่าเดินดีมา10กว่างวดแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะเดินดีมา10กว่างวดวิ่งบน8เลขติดบน783ค่ะ783บ่มี82นะหมู่ตัวนี้เนาะ
บ่
ค่ะ2ตัวบน81 83 84 87กัน89ค่ะท่านผู้ชม89กัน89ค่ะ
เน้น84 87
ค่ะ โอ้แต่ว่าย่านเลขออกเบิ่นเด้อเฒ่า พี่น้องจำน้ำเชี่ยว ฝันเคียงบินสองลำได้บ่ค่ะ พี่น้องว่าบ่เบิ่นกะหาบเด้อบาดนี้คันฝันแบบนั้นป๊าดเพิ่นคอมเมนต์แหมแม่นอีหลี
ครับ
งวดนี้สิมาเว้าเรียงความฝันให้ฟังอีกค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังมื้อแลงเนาะ
ครับ
ค่ะ ไปธุระมาก่อนค่ะท่านผู้ชมเอาล่างเพิ่นให้วิ่งเก้าแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ล่างให้วิ่งเก้าค่ะ ล่างให้วิ่งเก้าเลขติดล่าง4520 4520ประกบคู่2ตัวล่าง94 95 92 90กัน25 04 05ค่ะท่านผู้ชมเน้น
95และ90
ค่ะท่านผู้ชม เทียบชน
ครับ
แม่นชนแม่นเนาะ
แม่น
ค่ะ แม่ออยวิ่ง2พี่ฝนวิ่ง9เลขชนกัน2992เนาะ
ครับ
แต่ว่าคัน เลขนี้พี่ฝนน้ำเชี่ยตามมาเคยวิ่นกันอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเคยวิ่นกันอยู่ นี่มันก็ติด2442เนาะ
แม่น
ค่ะถ้าจะมาค่ะท่านผู้ชม ถ้าจะมาค่ะ
2442
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
แม่ออยกับพี่ฝนเลขล่างแม่นชนแม่นลองเบิ่งกันนะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เบิ่งเป็นงวดแรกเนาะ
ครับ
ค่ะ ดีบ่ดีผู้ใดจะถิ่มกันแลนขึ้นบนนี่นี่นี่สองสาม
เอาพี่ฝนบนมีนั่นบ่
เดี๋ยวเด้อ
ครับ
พี่ฝนบนเพิ่นบ่มีสองเด้อเถ่า
อ๋อบ่มีสอง
แม่นเพิ่นบ่มีสอง
ครับ
อันนี้ล่างก็ยังว่าชนกันอยู่
น่าสิเป็นล่างนี่แหละครับ
ค่ะเอาอะไรก็ไม่แน่นอนเนาะพี่น้อง <laughs> ค่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมอันพี่น้องว่าขอตินำเชียร์หน่อยนะ ค่ะติใดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเอา ว่างเลขแล้วอย่าฟ้าวเก็บหลายเพิ่นว่าเพิ่นเขียนบ่ทัน เขียนบ่ทันค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแซ่เลขโดนกับบ่ได้ค่ะ
ครับ
แซ่เลขโดนกับบ่ได้น้ำเชียเคยเว้า ทุกช่องเพิ่นก็เคยเว้าหมดทุกคนค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ต้องเข้าใจค่ะท่านผู้ชมพ่อว่างนี่ก็โดนเติบเลยดินี่ แคปหน้าจอเลย
หยุดวิดีโอก็ได้
หยุดวิดีโอค่ะท่านผู้ชมกดตรงกลางโทรศัพท์เจ้าของ แล้วก็จดเอา
ครับ
หรือว่าแคปเอา แคปเอาซะก่อนค่ะท่านผู้ชมหยุดวิดีโอเจ้าค่อยสิจดทันถ้าสิมาจดนำก้นแบบนี้นี่บ่ทัน
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแชร์ตัวเลขโดนกับบ่ไรเด้อค่ะ เอาคืนนี้เจอกันเด้อค่ะคืนนี้เจอกันเดี๋ยวพี่น้องจะมาฟังความฝันน้ำเสียสิมาเว้าให้ฟังพร้อมค่ะ
ครับ
งวดว่าหันเพิ่นว่าคันน้ำเสียฝันว่าเคียงบินสองลำเลขหาบเบิ่นแน่แม่นอีหลี หาบอีหลี
แม่น
ค่ะงวดนี้ก็จะคือกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ฝันดีมากก็มาเสียว่า ค่ะเอาคืนนี้เจอกันเด้อพี่น้อง
ครับผม
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้ำเชียอยากให้พี่น้อง FC แฟนคลับของน้ำเชีย ถือ2ตัวและ3ตัวทุกๆงวดตลอดไปตลอดปี67เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ